AC Power เนี่ยแหละทำให้รถคันนี้มันนิ่มนอนหลับสบายรถเรานิ่งทำความปลอดภัยให้กับตัวเองเบรกเบิกอะไรดีมั่นใจอยากจะแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมส้มเช้ง AC Power เจอผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ผมด้วยช่อง YouTube Channel AC Power Twin Arm Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official @AC Power เว็บไซต์ AC Power Thailand เบอร์โทรผมข้างล่างนี้เลย 0865991564 กับคลิปนี้ EP นี้เป็นเกียรติกับ AC อย่างมากที่ได้มา modify หรือได้มาอัปเกรดรถให้กับรถน้าแอ๊ด คาราบาว ซึ่งน้าแอ๊ดใช้รถ Toyota Ventury แล้วที่สำคัญที่เป็นเกียรติมากคือน้าแอ๊ดเป็นตำนานที่มีชีวิต ตำนานที่ยังมีหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรกับรถ Ventury คันนี้ อยากดูไหมอยากดูตามมาชมครับ สำหรับรถ Ventury คันนี้นะครับ เราได้ทำการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ โจทย์ของรถคันนี้คือน้าแอ๊ดจะใช้รถคันนี้ไปตามที่ต่างๆ ที่ไปเล่นคอนเสิร์ต ไปทัวร์คอนเสิร์ต หลังจากเล่นคอนเสิร์ตแล้วน้าแอ๊ดจะรู้สึกว่าเหนื่อยและเพลียมากๆ ขึ้นรถคันนี้เมื่อไหร่จะต้องนอนทันที พอนอนแล้วจะต้องหลับสนิท หลับสบาย เดินทางไม่เหนื่อยทั้งไปและกลับ คันนี้จัดไปเลยครับ โช้คหน้าหลังเป็นตัว monotube 2.0 จาก Profender เซ็ตค่าเฉพาะคันจาก AC Power แล้วก็คันนี้จัดไปเลยในเรื่องของระบบเบรกทำให้การเบรกกระชับขึ้น จานเบรกจาก TRW ผ้าเบรกหน้าจากกูไกตัวสไปเดอร์ทนความร้อน 500 องศา ดูด นุ่ม กระชับแน่นอนครับสำหรับเบรก จานเบรก TRW พร้อมผ้าเบรกจากกูไก และสิ่งสำคัญ signature จาก AC Power ขาดไม่ได้เลยนะ ตัวนี้ขาดไม่ได้ control arm หรือกันโคลงหน้าและ Twin Arm หรือกันโคลงหลังจาก AC Power เรา รถ Toyota Ventury คันนี้เนี่ยด้านหน้าเป็นระบบ Torsion Bar นะครับ รูปทรงของกันโคลงหน้าเราจึงออกแบบมาให้เหมาะสมกับรถที่เป็น Torsion Bar โดยตรงนะครับ ช่วยทำให้ Torsion Bar ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นจากเดิมนะครับ ปีกนกคืนศูนย์ได้เร็วนะครับ สิ่งสำคัญเมื่อมีการเข้าโค้ง หรือว่ามีการเปลี่ยนเลนกระทันหัน รถจะคืนตัวได้เร็ว คืนศูนย์ได้เร็วทำให้รถทางด้านหน้าพวงมาลัยทางด้านหน้ารู้สึกกระชับขึ้น ขับสบายขึ้น ปลอดภัยมากขึ้นจากเดิมชัดเจน ส่วนด้านหลัง กันโคลงหลังเรียกว่า AC Power TwinArms นะครับกันโคลง AC Power TwinArms จะช่วย control แหนบ จะช่วยควบคุมการกระพือตัวของแหนบทำให้แหนบหยุดกระพือได้เร็ว ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นจากเดิม สิ่งสำคัญช่วยทำให้โช้คมีความ performance มากขึ้นจากเดิมทำให้โช้คใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นจากเดิม และช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน ให้ขึ้นห้องโดยสารน้อยลงจากเดิม จึงทำให้น้าแอ๊ด หลับสบายทุกการเดินทางแล้วคนขับก็ขับได้แบบปลอดภัยครับ หลังจากที่ติดตั้ง setting รถ Ventury คันนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะไปส่งมอบรถให้กับน้าแอ๊ดได้ใช้งาน หลังจากที่น้าแอ๊ดใช้งานจริงเรียบร้อย ไปสัมภาษณ์น้าแอ๊ดสดๆว่า setting by AC Power จะขับดีขนาดไหน ไปกันครับ สวัสดีครับน้าแอ๊ด
สวัสดีครับส้ม
จากรถน้าแอ๊ดคันนี้เราได้ทำการ set up กันโคลง AC Power พร้อมโช้คอัพจาก Profender แล้วก็จานเบรก TRW เซ็ตช่วงล่างคันนี้ไปเพราะว่าน้าแอ๊ดต้องใช้คันนี้ในการเขาเรียกว่าไปออกคอนเสิร์ต
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
วิ่งมาเป็นแสนกิโลแล้วผมก็ใช้รถง่ายๆ คือใช้รถโตโยต้าง่ายๆเนี่ยแต่ว่าวันนี้มันนิ่มเหลือเกิน
ครับ มันนิ่มเหลือเกินนะครับครับ
ครับเพราะ AC Power เนี่ยแหละทำให้รถคันนี้มันนิ่มนอนหลับสบายเลยอยู่บนรถใช่เพราะเวลาผมเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมจะเล่นเสร็จแล้วผมก็จะเดินทางเลยผมก็เล่นสระบุรี
ครับ นอนหลับสบายอยู่บนรถ ครับ
จะต้องไปเล่นอีกทีหนึ่งเชียงใหม่เงี้ยมันจะต้องหลับในรถนะถ้ารถมันไม่นิ่มอ่ะมันกระเทือนเนี่ยเราก็จะนอนไม่หลับ
ครับ นอนไม่ได้นอนไม่หลับครับ
พอไปเช้าพอไปถึงมันก็กระสับกระส่าย
ครับ
แต่พอได้เปลี่ยนของ AC Power เนี่ย
ครับ
มันนิ่ม
ครับ
มันทำให้เราหลับสบายเนี่ยแหละ
นิ่มด้วยการยึดกับถนนดีขึ้นเห็นคนขับรถบอกว่าผมขับสบายขึ้นมากเลยนะแอดก็นั่งสบายขึ้น
ใช่ ใช่เบรกเบิกอะไรดี
เบรก
มันดีหมดมั่นใจอะเราทำให้เรานอนหลับสบายอะ
ครับคันนี้ใช้จานเบรก TRW
ครับ
น้าแอดก็มั่นใจในเรื่องของจานเบรก TRW แล้วโช้คอัพจาก Profender Set by AC Power กันโคลงสำคัญเลยกันโคลงหน้าหลังเป็น signature ของ AC Power
อันนี้สำคัญเพราะโครงหน้าโครงหลังเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ครับมันทำให้รถเรานิ่ง
ครับ
นะครับเวลามันต้องหลบ
มันต้องหลบซ้ายหลบขวา
พอหลบแล้วเรามันไม่เตลิดออกไปอ่ะ
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ AC Power ทำได้อยากจะแนะนำนะครับถ้าใครมีรถเดินทางไกลๆทำความปลอดภัยให้กับตัวเองนะครับแค่
ครับ
เสียเงินอีกนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
AC Power ครับ
มาที่ร้าน AC Power เรานะครับยังไงขอบคุณน้าแอ๊ดมากมั่นใจมาใช้บริการที่ร้าน
สุดยอด ยอด
AC Power เราขอบคุณน้าแอ๊ดมากๆครับ
ครับครับส้มครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ